เอ้ยเจอกันที่ E ได้ C แล้วมา อ้าวยังไม่ได้นี่หว่า
เอ้ยเอ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถก๊อตรอด้วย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 ก๊อตก๊อตรอด้วยรอกูด้วย
ก๊อตก๊อตรอก่อนรอข้างหลังก่อนรอข้างหลังก่อน
วิ่งไปไหนก๊อต มึงวิ่งไปไหน กูวิ่งไม่ได้
เอาไปดีโอ ไม่ตัวนี้
เอาไงวะ ถอยไม่ได้ติดเลย สวยงาม เกมแม่งปัญญาอ่อนไปเลย
เอ้า ก๊อต
ยังเห็นนี่ยังไปเปียงไม่ได้มายิง
ตายหามันเลย
โดนเสียแล้ว โดนเสียแล้ว
รถถังมาตะเนยผมกระลำตะเนยทำไมวะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเต้าอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ไป ไป
เป่าพระเยซู เป่าพระเยซู
ไอ้ควายตัวพ่อมึงเหรอ เหี้ยหน้ามีดแทงยิ่งหายเลยสัตว์ อุ้ยไอ้เหี้ยรถถังเฉียวหัวอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
เอาลูกซองยิง เฮ้ยเฮียใครวะ ไอ้สัตว์
อ้าวทำไมมันค้างมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เฮียมันนั่งทำอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมันค้างอย่างเงี้ย
เอากูติดต้นตีเลยบักเฮ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยไอ้เหี้ยบังหน้าต่างไอ้สัตว์เฮ้ยจริงไอ้เหี้ย เฮ้ยใครมาระเบิด ไอ้เหี้ยผมติดหน้าต่างเฮ้ยผมมองไม่ได้
ไหนดูตะคอมติดหน้าต่างดิดูก็จะเพิ่งขอดูตะคอมติดบักกันอยู่ไหนวะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าต่างเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะมันจะมีหน้าต่างเหลี่ยม
ช่วยด้วยพี่เปียง
พี่เปียงพี่เปียงอยู่ใกล้แต่คอมอยู่ไหนวะ
เออผมอยู่ตรงพี่เปียงเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้
ไม่กล้าเลย นั่งโย
รถสองคันครับ
รอด้วยรอด้วย
รอด้วย รถรอก่อนรอก่อน
ไปซีไปซีขอกลางลงตีนเลย
ไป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 
โดนยิงนะเนี่ย โอ้โหเหี้ยอะไรข้างหลังเนี่ย
รถระเบิดที่หมอไหม
นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่ง อัตราการตายพวกเราน้อยมากอ่ะดูสกอร์ฝั่งเราดิไอ้เหี้ย
นี่ไง พูดปุ๊บตายหาเลย
เฮ้ยมีคนดาว ตัวที่หายขึ้นลงกลางกูเลย
โดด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 
โดดแล้วนะ
โอ้นู่นนู่นนู่นพี่โอ๊กยิงถึงเปล่า support พี่โอ๊กยิงถึงเปล่า
ใครมันสปอตกูเนี่ย ไหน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 
ฮะ นี่เนี่ยตัวเนี้ยยิงดิ
หาจุดยิงก่อนเดี๋ยว
นู่นนู่นนู่นเราชี้ให้นะ
ถึงเนี่ย
ไอ้ผมยิงก็น่านัดนึงเอา
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
อีพี่โอ๊กแล้วช็อตกู ไม่ได้ดูเลย ดูดูดูตัวนี้ตัวนึง
ไหนวะใครสปอตกู
เห็นเปล่าน่ะ นี่
บนเขานะ
ยิงยังไงอัดย้อยโดนกู
เออแมงหมอบอีกแล้วนะ
มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
ใช้กล้องอะไรวะยิงไกลเกิน
คูณสาม
โอ้โห กูเจอแล้ว support เบอร์รี่ กินเบอร์รี่เป็นอาหารแล้วเราอะ
ตายเข้าหัวด้วย headshot
ไกลเกิน โอ้รถถังแคมป์อยู่นี่ยิงไงวะเนี่ย2,000
พันพลื้อ พันพลื้อตายอยู่นู่น
รถถังคว่ำรถถังมันชนกันเองคือแล้ววะน่ะดูรถถังมันชนกันเอง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันลากเหี้ย
sniper
รถถังมันตกสะพานแล้ว
ไป นั่งกระโปรงไอ้สัสเฮ้ยก็ตกรถ
เฮ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เรือมาแล้ว
เรือมาแล้วเรือมาแล้ว
เอาถอยเรือมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลำนั่งได้สี่คนน่ะ
เรือมารับด้วย
ที่เหลือต้องยืน
ยืนได้อยู่
เหนือเตียวนอนหน้าเรือ
มาเรือจะออกท่าแล้ว เอ
รอด้วยรอด้วย
กระโดดลงมา กระโดดลงมา
อย่าพี่เพียงอย่าเพิ่งออก
โดนมาโดนมาโดนมา
โอ้โหขับรถลงน้ำ
โดนมาโดนมาโดนมาโอ้ โหใช้ทรัพยากรเปลืองชิบหายเบิกงบจังไอ้สัตว์เบิกฐานเนี่ย
ไปไป ออกแปลเอแปลเอ
ไปยังไปยัง
ไปไปมันยิงไปแล้วไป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 
ไปหมด
อย่าไปกลัวดิครับ
ช่วยด้วยโม วิ่งลงมาทำไมผมอยู่ข้างบน
เอสเฮ
มันยิงปืนใหญ่ตัวนึง
นั่งเดาเลย
เสียบมาได้ไหมเสียบมาได้ไหม
โคตรเหี้ย
ไม่มีเบรกมือ
ยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะรุ่นนี้ อยู่
ผู้พันขึ้นมา
ไกลๆเลย
ดีโดนอีกแล้ว
ไปดีไปดี
แล้วไปขับขี่ได้ไงวะโต
ไม่น่าจะดีได้สภาพ
โอ้ยตกรถ
ไม่น่าจะดีนะ
ขึ้นมา
ประตูแม่งเปิดไงวะเนี่ย
ไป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 
ดีได้แล้วไปไหนอะดีด้วยแล้วเขียนเลยยาวๆ
ใครอะไรไปตัดสายแต่ตะโอกนี่
เอา RPG ยิงรถเลยรถได้ระเบิดได้หรอ
เราล่อตีนไงมันยิงเรา
ไปเอป่ะ มีได้แล้วเนี่ย
เอียขับผ่านซีแล้วเมื่อกี้
โม
แม่งโดนยึดอีกแล้ว
โคตรไกล
ตาย
จะ
ไกล
หาแล้ว
ไปไหนกันแน่วะเนี่ย
จ้า หาเรือขี่ดีกว่า
เฮียแล้วเฮียแล้ว
เฮ้ยสองไอ้เหี้ย
เฮีย
กูตรวจลงไม่ทัน
แม่งแต่หยุดเลย เสียงแต่เงียบทันทีเลย
นี่
ตายแบบฉับพลันเลยเมื่อกี้ ได้เดลต้าซีดไอ้เหี้ยย่อไอ้สัส